ดูเรน่านอนไหน้าในมุ้ยในหน้าในมุ้ยเรน้ามีเรียนว่ายน้ำเป็นวันนี้เรน้าว่ายน้ำหมอฟื้หรืออีกต่เนาะดูหน้าเลยนะาไหน้าไหนมุ้ยไม่ร้องเนี่ยมิเตะคามิลามิเตะเนี่ย